สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พบและสัมผัส งาช้าง ด้ามเป็นงา ฝัก เป็นงานะครับ องค์นี้นะครับเขาเรียกเป็นเล่มนะไม่ใช่องค์นะครับ องค์นี้เขาเรียกว่า เป็นเครื่องราง ที่ ใช้ปราบภูตผีปีศาจใช้การ ตั้งศาลตัดต้นไทรใหญ่ๆต้นคนโบราณนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเวลาเขาตั้งศาลเนี่ยศาลเจ้าเนี่ย เขาต้องใช้ สิ่งนี้นะ ผมก็ไม่อยากจะพูดตรงๆนะว่าคืออะไรมายังไงนะครับ แต่อยากจะพูดบอกเพื่อนๆว่าสิ่งนี้แหละ คือสิ่งที่เขาใช้ในการตั้งศาลตัดต้นไทร นะครับ เนื่องจากว่า สิ่งที่ผม กำลังเผยแพร่ตอนนี้ คือสิ่งที่ผิดกฎชุมชนนะครับผมจะพยายาม พูดอ้อมค้อมและก็พยายามไม่ให้เห็น จุดหลักๆจุดสำคัญที่ว่าจะต้องผิดกฎชุมชนนะครับให้เพื่อนๆดูแค่นี้ นะครับ ดูแค่นี้เพื่อนๆก็จะได้เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ผมให้เพื่อนๆดูเนี่ยคืออะไรนะครับ อันนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นงาช้างนะครับ เป็นทองเหลืองโบราณนะครับตัวที่หุ้มเนี่ย ตัวที่หุ้มเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวชี้ให้ดูก่อน ตัวที่หุ้มอยู่เนี่ยนะครับ เป็นโบราณ นะครับเป็นทองเหลืองโบราณไม่ใช่เป็นโบราณ <laughs> นะครับไอ คนพูดเนี่ยก็ พูดผิดพูดถูกแล้วนะครับ แป๊บนึงนะครับ ถอดออกไปนะครับถอดออกไป ให้เพื่อนๆดูชัดๆก่อนนะครับ จุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้จุดที่จะต้องดูนะครับว่าเป็นของแท้ของปลอม บริเวณตรงนี้ จะเป็นนาคนะครับจะเป็นนาค เนี่ย เนื่องจากว่าสิ่งนี้เก่ามากแล้ว หลายสิบปีนะครับก็พอดี จุดตรงนี้มันก็จะดำๆไปนะครับ แต่ถ้าเราเอายางลบเนี่ยมาขัดมาถูนะครับตรงนี้จะเป็นสีแดง และก็เงามากเลยนะครับจุดตรงนี้จะเป็นทองเหลืองโบราณนะครับ ส่วนจุดตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า งาช้างนะครับเป็นงาช้าง ลักษณะงาช้างจะมีลวดลายเนี่ยครับลวดลายคือเป็นเหมือนลักษณะไม้นะครับเหมือนเวลาเราเลื้อยไม้ไปเนี่ย แก่นในไม้จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเป็นโค้งเป็นโค้งนะครับนี่เขาเรียกว่า งาช้างนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าฝักนะฝักของ มีดหมอหลวงพ่อกวยนะครับ อันนี้คือฝักงาช้างนะครับแล้วเรามาดูด้ามนะครับมาดูด้าม ด้ามนะครับด้ามจะทำจาก งาช้างทั้งดุ้นเลยนะครับ จะมีลักษณะ เป็นเส้นๆนะครับ เส้นแตกนะครับเป็นเส้นแตกเห็นไหมเนี่ยแตกระแหงเนี่ย ปึ๊บ เนี่ย แตกเป็นเส้นๆนะครับไปดูนะเดี๋ยวผมประกอบก่อน อันตรายครับเนื่องจากว่าทำคลิปพวกนี้เนี่ย มันต้อง ทำไม่ให้ เห็น อย่างอื่นนะครับเห็นไหมเนี่ยผมพูดผิดไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เงาเว็บเลยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่านาคนะครับนาคนี่เห็นไหมตรงนี้ผมเอายางลบถูดูนะครับก็จะเป็นเงานะครับส่วนเส้นตรงนี้ก็จะเป็นเส้น แตก ร่องเลือดของงาช้างนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมชัดเจนไหมครับเพื่อนๆดูดีนะครับเนี่ย มันก็มองเห็นด้วยตาเปล่านะครับแต่ว่าส่องไปก็ไม่เห็นมันแตกมันอะไรหรอกครับ เพราะว่ามันร้าวอย่างนี้จริงๆ แต่ไม่ใช่ว่าถ้าเป็นของปลอมเขาจะใช้ปลายมีดขูดนะครับขูดอย่างเงี้ยขูดปื๊ดออกไปเงี้ยเวลาเราส่องดูก็จะเห็นรอยมีดขูดนะครับหรือตะปูขูดให้เป็นร่องนะครับ แต่ถ้าเป็นของจริงนะครับ ของจริงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่มีรอยขูดอะไรเรียบๆนะครับเรียบๆเห็นไหมนี่ วิธีการดูนะครับมีดหมอหลวงพ่อกวยหรือหลวงพ่อเดิมนะครับที่เป็นเล่มใหญ่ ที่ด้ามเป็นงาฝักเป็นงานะครับเห็นไหม เนี่ย จะมีความสวยงามมากนะครับคือจะเงาและจะสวยนะครับเพราะว่าเป็นมีดมีราคาหลักแสนเลยทีเดียวนะครับมีดเล่มนี้ ถ้าเป็นของหลวงพ่อเดิมก็หลักแสนเช่นกันนะครับหลวงพ่อกวยก็หลักแสนเช่นกันคือราคาไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับหาซื้อยากมาก เป็นมีดที่ คนเขานิยมและหวงแหนกันนะครับคนที่มีนะครับมีดที่เป็นงาช้าง นะครับตัวมีด ถ้าโดนมีดบาดนะครับถ้าโดนมีดเล่มนี้บาดมือนะครับเขาจะใช้การถูบริเวณนี้ถูเอา ใส่น้ำ ให้กินนะครับคือว่ามันจะรักษายากเนื่องจากว่ามันมีพิษหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่เข้าใจหรอกนะครับ คือถ้ามีดเล่มนี้ถ้าบาดมือเขาต้องเอาด้ามนี่ถู กับหินใส่น้ำกินนะครับจะช่วยรักษาบรรเทาพิษหรือไม่ก็ถูๆแล้วก็ เอาผงเนี่ยไปทาบริเวณที่มีดบาดนะครับมันจึงจะหายได้นะครับ เพราะว่าเป็นมีดที่เขาปลุกเสก ใช้คาถาอาคม คนโบราณเนาะใช้คาถาอาคมในการปลุกเสกนะครับ ก็รักษายากนิดนึงนะครับถึงไม่คมแต่ก็บาดได้เช่นกันครับ จุดมาอีกจุดต่อไปนะครับที่จะให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็ต้องค่อยๆทำนิดนึงนะ จะมีลวดลายเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหน้าเกี้ยวนะครับเป็นหน้าเกี้ยว แล้วก็ จุดที่ต้องสังเกตสิ่งเล็กๆเนี่ย นี่ตรงนี้ครับเห็นไหมเนี่ยอักขระยันต์เล็กๆเนี่ยต้องมีนะครับต้องมีจุดสำคัญเลยจุดเนี้ย ต้องมีต้องเช็คให้ดีนะครับถ้าไม่มีก็แปลว่าไม่ใช่นะครับ เนี่ยเล็กๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตัวยันที่เขาเขียนไว้เนี่ยเล็กๆหน้าจะต้องเกี่ยวกันตัวมีดจะต้องเป็นสีขาว ออกดำๆนะครับสีขาวออกดำๆเนี่ยอักขระยันนะครับผมจะให้ดู แบบชัดเจนก็ไม่ได้เพราะว่ากลัวกันนะกลัวผิดกฎชุมชนนะครับเพราะว่าเราเป็น creator partner YouTube เนาะ เห็นไหมครับเนี่ย ชัดไหมครับตัวยัน จะลึกมากลึกและชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆลึกและชัดเจนเลยนะครับเขาจะเขียนคาถาเป็นคาถาบาลีนะครับ นี่เห็นไหมชัดเจนไหมครับลึกมากแล้วก็ชัดเจนมาก เขาจะไม่ทำแบบชุ่ยๆนะครับคือของแท้นะครับความหนาดูความหนานะครับหนามากเหมือนกันนะครับโอเค ก็ เอาเข้าไปก่อนนะครับให้ดูแบบ แค่ผิวเผินนะครับคือโชว์มากกว่านี้ก็ไม่ได้ นะครับเป็น creator partner YouTube เนี่ยคือต้องทำให้ ดีนะครับเราจะไม่ไปแพร่สิ่งที่ผิดกฎชุมชนนะครับมันทำให้ช่องของเราอาจโดนปิดได้ง่ายๆอันนี้เอามาให้เพื่อนๆเราได้รับชมเป็นวิทยาทานอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้ว่า สิ่งที่ผมพูดถึงเนี่ยคืออะไรวิธีการดูยังไงนะครับถ้าใครมีที่บ้านของท่าน ท่านสามารถมีเงินมีทองใช้ แลกเป็นเงินเป็นทองได้ไม่ใช่ไม่มีเงินมีเงินเป็นทองนะครับแลกเป็นเงินเป็นทองได้นะครับ ร้านพระเครื่องใหญ่ๆเขารับเช่าร้านเครื่องรางพระเครื่องที่ใหญ่ๆเขารับเช่าสิ่งเหล่านี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่แบบให้กำลังใจรับชม สวัสดีครับผม